สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านมาที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านโกทาเทศบาลเมืองศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ เพื่อชมเกมการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี วันนี้เป็นการโคจรมาพบกัน ระหว่าง SA หรือซาจากบ้านไผ่ครับในชุดสีน้ำเงินกางเกงขาวพบกับ บูมป๊อปคอนครับเป็นรุ่น 12 ปี ที่ถือว่าทั้งสองทีมโคจรมาพบกันครั้งนี้เป็นฟุตบอลถูกคู่ครับ
ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ คอนกับซาบ้านไผ่ครับหรือ SA บ้านไผ่ครับ ป๊อปคอนครับมาในเสื้อสีแดงกางเกงดำ SA บ้านไผ่ครับเสื้อกรมท่ากางเกงขาว
จับมือครับแท็กมือแท็กมือครับจับมือก่อนครับน้องจับมือก่อนจับเลยจับเลย ไม่ต้องกลัวหรอกโควิดอ่ะ
เส้นทางของทั้งคู่ครับ SA บ้านไผ่ครับ เสมอกับศรีวารีมาในนัดแรกครับ0-0ครับ
กัปตันทีมมานี่ครับกัปตันทีม
ฟุตบอลรุ่นอายุ 12 ปีนะครับ
อีกสักครู่ครับ
อันดับ1โอ้โหรับเงินรางวัลไม่ธรรมดาครับ 10,000 บาทพร้อมถ้วย
เกมในครึ่งเวลาแรกจะเริ่มขึ้นครับ
อันดับ 2รับเงิน
บูมป๊อปคอน กับ SA บ้านไผ่ครับ
5,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลครับอันดับที่ 3 3,000 บาทและอันดับที่ 4 2,000 บาทครับนอกจากนั้นยังมีนักเตะยอดเยี่ยมรับเงินรางวัลไปอีก500 บาทพร้อมถ้วยผู้ทำประตูสูงสุดครับ500 บาทพร้อมถ้วยและผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม500 บาทพร้อมถ้วยครับ
หมายเลข13ของบ้านไผ่ ตัดมายังอยู่ในกลาง เบียดแย่งได้ครับบูม SA บ้านไผ่ได้อีกครั้งหนึ่งที่หมายเลข8กระชากไปด้านหน้า ก็ยังตามเก็บไม่ได้ครับ บูมป๊อปคอน ยังไม่ผ่านผู้เล่นของแดนกลางบ้านไผ่ เก็บบอลได้ครั้งหนึ่ง ทักษะถือว่าใช้ได้ครับ อะคาเดมี่ต่างๆครับถือว่ารูปแบบการเล่นนี่เหมือนผู้ใหญ่ครับ อนาคตของชาติครับ ลองดูลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ครับ นี่อะคาเดมี่ของขอนแก่น FC ครับน้องๆ วันนี้ก็มาเป็น